สวัสดีครับ เราอยู่ในช่อง Kin G แล้วอยู่ในเกม FC Mobile นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนักเตะ Gianluigi Donnarumma ร่าง Ballon d'Or นะครับ ผมเล่นเป็นเม็ดส้มเลเวล สามสิบ ไปดูแต้มสกิลที่ผมอัพกันนะครับ แต้มสกิลที่ผมอัพ ผมอัพผู้รักษาประตูสอง point shot stopper สอง point แล้วก็การพุ่งออกมาของ จี เค หนึ่ง point นะครับ แนะนำแต้มสกิลนะครับ ผมผมแนะนำเป็นการพุ่งออกมาของ จี เค นะ รองลงมาก็ลูกบอลสูงนะครับ รองลงมาอีกก็คือการการส่งบอลของ จี เค ห้ามอัพนะครับ ถ้าอัพก็อัพสองอันนี้ก่อนนะ การพุ่งออกมาของ จี เค และลูกบอลสูงนะครับ พลังงาน สองดาวครึ่ง ท่าสกิล หนึ่งดาว ตำแหน่งที่เล่นได้ จี เค การพุ่งตัว สองร้อยสอง การคุมตำแหน่ง สองร้อย การรับบอล หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด การตอบสนอง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด การเตะ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด สภาพร่างกาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ไปดูคุณสมบัติกันครับ คุณสมบัติตัวนี้ไม่มีนะครับ work rate อัตราการบุกปานกลาง อัตราการตั้งรับปานกลาง ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เซน น้ำหนัก เก้าสิบ กิโล เท้าที่ถนัด ซ้าย สาม ขวา ห้า สัญชาติอิตาลี ไปดูราคากันครับ ถ้าราคาของ Donnarumma ร่าง Ballon d'Or เม็ดแดงก็อยู่ที่ สามร้อยหกสิบหก ล้านครับ เม็ดส้มก็อยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบแปด ล้านครับ แล้วไปดูไฮไลท์ที่ผมตัดไว้ทั้ง Head to Head และโหมด Manager ครับ นี่คือความรู้สึกหลังเล่น Gianluigi Donnarumma ร่าง Ballon d'Or การเซฟผมให้ สิบเต็มสิบครับ การเซฟก็ถือว่าเป็นตัวที่เซฟได้ดีมากๆนะครับ เซฟลูกยิงไกลได้ดี แล้วก็เซฟลูกยิงปั่นโค้งได้ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่เซฟได้ดีมากๆเลยนะครับ การเซฟตัวต่อตัวผมให้ แปด ครับ การเซฟตัวต่อตัวก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ออกตัวมาเซฟตัวต่อตัวได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็ถือว่าเซฟตัวต่อตัวได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ การยืนตำแหน่ง ผมให้ สิบเต็มสิบครับ การยืนตำแหน่งก็ถือว่าเป็นตัวที่ยืนตำแหน่งได้ดีนะครับ ของ ของ จี เค นะ ก็คือยืนตำแหน่งได้ดี ปัดลูกค่อนข้างดีครับ ยืนตำแหน่งดีแล้วก็ปัดได้ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ยืนตำแหน่งได้ดีมากๆเลยนะครับ ปฏิกิริยาผมให้ แปด ครับ ปฏิกิริยาก็ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะ ไม่ถือกับไวมาก แล้วก็ไม่ได้ช้าจนเกินไปนะครับ ก็อยู่สำหรับผมก็อยู่ได้อยู่ก็ก็โอเคนะสำหรับปฏิกิริยาก็ถือว่าโอเค ไม่ได้ช้าแล้วก็ไม่ได้เร็วเกินไปนะครับ ก็ถือว่าปฏิกิริยาถือว่าดีอยู่นะครับ นี่คือความรู้สึกหลังเล่น Gianluigi Donnarumma ร่าง Ballon d'Or นะครับ นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมในการเล่น Gianluigi Donnarumma ร่าง Ballon d'Or นะครับ โหมด Head to Head หรือโหมด Manager ผมว่าก็เล่นได้ทั้งสองโหมดนะครับ Head to Head ก็ถือว่าเซฟได้ดีนะครับ ก็ถือว่าเซฟได้ดีมากๆเลยนะ การการเซฟแล้วก็การยืนตำแหน่งก็ถือว่าดีนะ โหมด Head to อ่าโหมด Manager ก็ถือว่าสำหรับ การอัพ patch มาก็โกก็เซฟมากขึ้นนะครับ ไม่ได้ ยืนตายสักทีเดียวนะ ในโหมด Manager ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ก็เล่นได้ทั้งสองโหมดนะ แต่จะเด่นที่ Head to Head มากกว่านะครับสำหรับ จี เค สำหรับโหมด Manager ก็ เห็นการเซฟเยอะขึ้นนะครับสำหรับการอัพ patch ใหม่นะ ก็ถือว่า เห็นผู้รักษาประตูมาเซฟ มากขึ้นอยู่นะครับ ก็ถือว่าเล่นได้ดีเลยนะ ในโหมด Manager ถ้าราคาของตัวนี้ราคาก็อยู่กลางๆครับ ไม่ได้แรงมากแล้วก็ไม่ได้สูงมากนะครับ เม็ดแดงก็อยู่ที่ สามร้อย กว่าล้านนะครับ เม็ดส้มก็อยู่ที่ ห้าร้อย กว่าล้านเองนะครับ ก็ถือว่าราคา ไม่หนักมากนะครับ ก็ถือว่าสำหรับผมก็อยู่กลางๆนะครับสำหรับราคานะครับ ถ้าจะถามจุดเด่นของตัวนี้ ผมว่าเรื่องการเซฟ การเซฟลูกยิงไกล การเซฟลูกปั่นโค้งก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นตัวที่ยืนตำแหน่งได้ดีมากๆเนี่ยนะของตัวนี้ ก็สองอย่างที่ผมว่ามันเด่นมากๆนะของ Donnarumma ร่างนี้นะครับ จุดเสียผมให้เป็นการขว้างไกลมากกว่านะ ตัวนี้ขว้างไกลไม่ดีเลยนะครับ ถ้าขว้างไกล ผมว่าห้ามขว้างไกลดีกว่านะสำหรับ Donnarumma ทุกร่างเลยนะ ก็เป็นจุดเสียของ Donnarumma ทุกร่างอยู่แล้วนะ ที่ขว้างไกลไม่ดีนะ แต่อย่างอื่นก็ทำได้ ค่อนข้างดีเลยนะครับ ถือว่าดีเลยนะ การเซฟ การเซฟก็ถือว่าเซฟได้ดีมากๆนะ การเซฟตัวต่อตัวก็ค่อนข้างโอเคนะครับ การยืนตำแหน่งก็ดีมากๆนะ ตัวนี้ ยืนตำแหน่งได้ดีมากเลยนะ แล้วก็ปฏิกิริยาหรือการตอบสนองก็ถือว่า ไว ไวอยู่นะสำหรับ จี เค ที่มีรูปร่างสูงนะ ก็ การตอบสนองอะไรก็ ค่อนข้างไวนะครับ แต่ก็ไม่ได้ไวไวมากจนเกินไปนะ แต่ก็ไม่ได้ช้าเกินไป ผมผมว่า ผมว่าก็โอเคเลยนะ โอเคเลย ถ้า ถ้าจะจัด Donnarumma ร่างนี้ก็จัดได้นะ เป็นตัวที่ราคาก็ ก็ไม่ได้แรงมากนะ ก็อยู่กลางๆ ก็สำหรับ ห้าร้อย เอ็ม ผมว่า คุ้มอยู่นะสำหรับ Donnarumma ร่างนี้ สำหรับผมคือคุ้มเลย ถ้าใครงบไม่เยอะก็ จัดได้เลยนะตัวนี้ ตัวนี้ก็เซฟได้ดีมากๆนะ ออกมาเซฟตัวต่อตัวก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ตัวนี้ก็ยืนตำแหน่งได้ดีมากๆ แล้วก็การเซฟลูกยิงไกลลูกยิงผ่านโค้งถือว่าทำได้ดีมากเลยนะ ก็สำหรับผมก็ ถ้าใครยังไม่มี จี เค เหนียวเหนียวผมก็แนะนำตัวนี้นะ ราคาไม่ได้แรงมากเลย เม็ดส้มอยู่ที่ ห้าร้อย กว่าล้านเองนะครับ ก็สำหรับ ห้าร้อย กว่าล้าน ผมว่าคุ้มมากเลยนะสำหรับผม เป็นตัวที่ราคาดีมากเลยนะสำหรับ จี เค ถ้าในสำหรับตำแหน่ง จี เค ที่จะเก่งๆเลยนะ ก็ราคาค่อนข้างสูงมากเลยนะ ก็มีตัวนี้แหละที่ราคาค่อนข้างดีเลยนะ แล้วก็เซฟได้ค่อนข้างเหนียวเลยสำหรับ Donnarumma ร่างนี้นะ ถ้าใครยังไม่มี จี เค ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เซฟได้ดีมากๆนะ เซฟลูกยิงผ่านโค้งคือดีเลย ลูกยิงไกลก็ถือว่าดี เซฟเหนียวนะครับ แล้วก็การยืนตำแหน่งของตัวนี้คือดีมากๆเลยนะครับ จุดเสียของดอน Donnarumma ร่างนี้ก็ขว้างไกลนะ เลี่ยงได้เลี่ยงนะ การขว้างไกลเนี่ย อืม ส่งให้ก็พอแล้วนะครับสำหรับ Donnarumma ห้ามขว้างไกลนะ ขว้างไกลคือไม่ดีมากๆเลยนะสำหรับ Donnarumma นะ แต่ที่เหลือก็ดีนะ การเซฟก็ถือว่าเหนียวนะครับ การตอบสนองก็ถือว่าค่อนข้างไวนะสำหรับโกที่ตัวใหญ่ขนาดนี้ก็ค่อนข้างไวเลย ก็เป็นตัวที่สำหรับผมถ้าใครยังไม่มี จี เค ดีๆสักตัว ผมแนะนำตัวนี้นะ ราคาไม่แรงครับ ห้าร้อย กว่าล้านเอง ก็ถือว่าสำหรับผมก็คือค่อนข้างคุ้มมากๆเลยนะสำหรับ Donnarumma ร่างนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Kin G ด้วยด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ